น้องน้อย น้องน้อย
ขอตราหน้า ฉันชวนแกมาแกไม่มา แต่ว่าคุณผู้ชายข้างหลังอยากมากินนางก็เลยยอมมาค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชายข้างหลังอยากมากินนางก็เลยยอมมาค่ะ
จะแท็กไปบอกไอ้ดรีมด้วยว่าสุดท้ายมันมานะคะ คุณพี่คะตาหน้ามันค่ะ
คนเราเราคลั่งรักได้นะคะ พี่เห็นด้วยค่ะ
คนสวยมากินด้วยเหรอคะ
กินด้วยค่ะ
นี้มาร่วมรับประทาน คุณหวยเจ้าฮ้อนเหรอคะลูก
ลงไปแช่สปาไหมเนี่ยล่ะ
ไม่ได้ เหรอคะลูก ส่วนโต๊ะข้างๆ คือคุยกันแบบ ออกรถออก
ต้มหูน่ารักมาก เป็นรูปหัวใจมีเพชรหัวใจต้มหูกูน่ารักไหมมึง ต้มหูกูน่ารักไหมมึง อุ้ยมึงสวยนะฟิลเตอร์นี้อ่ะ
เฮ้ยเหรอ
สวยไหมหน้าปังนะ เอ้ยว่าไป แม่คนที่หนึ่งจะไม่อยู่เหรอคะ
อยู่กับแม่ก่อนนะ
ลูกสาวเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นสิวลูก bye bye มามีแล้ว bye bye มามีชุดแล้ว bye bye
น้ำลายกระเด็นใส่
มีคนเลี้ยงลูกสาวค่ะ ยังไงคะ คนนี้ยังไงคะ หันหน้าออกค่ะยังไม่สนใจ
คนอื่นที่ไม่ใช่แม่หน่อยลูก
นี่ค่ะอยู่กับพี่สนุกกับพี่นิน
ดาลี
เหมือนเด็ก baby ไหมมึง
เบบี
หมาอะไรนั่งโชว์นมแบบนี้ล่ะลูก
นี่ไนล่า ไนล่า
หิว น้องหิว ไนล่า
นี่ก็ไม่สนอะไรเลย
ไนล่า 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 ไนล่า
โพสไปสับแตกแตกไปสองแปดหนึ่งอ่าสวย อ้าว เลิศอู้สาวอ้าวสวยแบบสันสถาน สวยแบบโลภหลงเหลวเป็นนะ หมายถึงลูกจ้า